ดูแบบลื่นๆครับลื่นๆ อันนี้งานทอยครับอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับ พบกับเราเหมือนเดิมครับ เช่นเคย อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่งานทอยนะครับ ทอยสามคันนะฝนตกครับฝนตก เนี่ยครับงานทอยครับใกล้ๆครับ ฝนตกน่าจะตกแรงนะครับ น่าจะมาอีกนะครับมาอีกรอบหนึ่ง รอบเมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับ เอาซะลื่นปื๊ดเลยครับ ดูทางลื่นๆแล้วโหดๆครับ อ่ะมีคนเทแล้วครับ ต้องระวังนะครับต้องระวัง มันลื่นครับ อยู่ยากนะครับทีมงานนี้ไม่แรงอยู่ยากครับ ดูครับ มันลื่นครับ ทีเด็ดในตำนานครับล็อกกี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆครับ อ้าวลื่นแล้วครับ ไปครับเจ้าล็อกกี้ในตำนานครับ เราน่าจะได้ไปก่อนครับ อ่ะเมื่อกี้ก็ เราเมาดินนะครับเอาลื่นอีกแล้วครับแม่ ทีเด็ดเจ้าตัวครับเสียนัดครับ ไม่รอดนะครับงานนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่ามันลื่นมันเป็นดิน อันนี้มันมันลื่นแล้วนะครับมันโดนฝนแล้วมันเป็นดินขุดสระบ่อ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยอมครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอดครับ ต้องใช้แมคโครครับแบบนี้ ดูแบบลื่นๆครับลื่นๆ วันนี้งานทอยครับอ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ทุกคนครับ พบกับเราเหมือนเดิมครับเช่นเคย อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ครับวันนี้เราอยู่ที่งานทอยนะครับ ทอยสามคันนะฝนตกครับฝนตก เนี่ยครับงานทอยครับใกล้ๆครับ ฝนตกน่าจะตกแรงนะครับ น่าจะมาอีกนะครับมาอีกรอบหนึ่ง รอบเมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับ เอาซะลื่นปื๊ดเลยครับ ดูทางลื่นๆแล้วโหดๆครับ อ่ะมีคนเทแล้วครับ ต้องระวังนะครับต้องระวัง มันลื่นครับ อยู่ยากนะครับทีมงานนี้ไม่แรงอยู่ยากครับ ดูครับ มันลื่นครับ ทีเด็ดในตำนานครับล็อกกี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ นิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยๆครับ อ้าวลื่นแล้วครับ ไปครับเจ้าล็อกกี้ในตำนานครับ เราน่าจะได้ไปก่อนครับ อ่ะเมื่อกี้ก็ เรามาเอาดินนะครับเอาลื่นอีกแล้วครับแม่ ทีเด็ดเจ้าตัวครับเสียนัดครับ ไม่รอดนะครับงานนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่ามันลื่นมันเป็นดิน อันนี้มันมันลื่นแล้วนะครับมันโดนฝนแล้วมันเป็นดินขุดสระบ่อ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยอมครับ เรียบร้อยครับ ไม่น่ารอดครับ ต้องใช้แมคโครครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ น่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับฝน ก็ไปอีกแล้วครับเมื่อกี้ก็แมคโครมาช่วยครับ ติดอีกไหมรอบนี้ จะได้อยู่นะครับ ไปแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับนะฝนน่าจะมาอีกรอบนะครับ น่าจะอันตรายนะครับสำหรับ ใช้โทรศัพท์นะถ่ายคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ